ครับกองทัพบกก็ป้องกันแชมป์ตะกร้อชิงแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จครับ นี่เป็นการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2568 นะครับแข่งที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ครับเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวรอบชิงกองทัพบกแชมป์เก่านี่มาในเสื้อสีเขียวขาวส่งอดีตดีกรีทีมชาติไทยภัทรพงษ์ยุพดีพุทธิพงษ์ภักดีและจตุพลสิริอาจลงสนาม และมีพรชัยเขาแก้วเป็นตัวสำรอง ทหารบกเจอกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่มีกฤษดาสังวังสุปกรณ์หนูสุวรรณและมงคลปัทวังลงสนาม ถือว่าดวลกันสูสีเลยครับต้องสู้ถึง 3 เซตและสุดท้ายเป็นกองทัพบกชนะไป 2-1 เซตครับป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยแล้วก็ได้ครองถ้วยพระราชทานครับ
ครับ มาดูทีมหญิงกันบ้างครับในรอบชิงชนะเลิศสโมสรตะกร้อราชบุรีประกอบด้วย สุวิชดาบุญมากไอรินสืบธรรม บุษยาดีเจริญ พบกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติชลบุรี ที่ส่งหทัยทิพย์จันทรกลับ เนตรปริยาจมคำและภาวรินทร์วงหนองแวงลงมาดวลครับคู่นี้สู้กันถึงเซตตัดสินเช่นกันครับและเป็นสุดท้ายแล้วสาวราชบุรีเฉือนชนะไป2-1 เซต 15-11 14-17 และ 15-3 คว้าแชมป์ไปครองครับ
แล้วก็ปิดท้ายที่รอบชิงชนะเลิศในตะกร้อ 4 คนชายรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับรายการนี้เนี่ยจัดชิงชัยปีนี้เป็นปีแรกนะฮะกองทัพบกมาอีกแล้วครับก็เจอสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนเดิมครับและเป็นกองทัพบกที่ย้ำชัยชนะไปอีก 2 เซตรวด 17-16 และ 15-8 คว้าแชมป์ประเภทตะกร้อ 4 คนชายรุ่นประชาชนไปครองครับ